สวัสดีครับ ก็วันนี้ลูกค้ามีงบ 6,600 บาทนะครับ อยากจัดชุดคาราโอเกะนะครับ นี่คือของที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับ เป็นลำโพงคาราโอเกะ 10 นิ้ว 2 ใบ แล้วก็ power mix 350 วัตต์ เอฟเฟกต์แท้ 1 ตัวนะครับ สายลำโพงผมทำให้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันนะครับผม
หลับตาไว้ผู้สาว
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจน ขาดความจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้หนอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที บ่เห็นดอก บ่เป็นหยัง อำเภอภาชี อยุธยา
สวัสดีครับ ก็ผมจะมารีวิวเรื่องเอฟเฟกต์นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอฟเฟกต์เจ้าตัวนี้นะครับ แต่เป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับ มีทั้งหมด 99 เสียงให้เราเลือกนะครับ ผมจะใช้เสียงที่ 1 นะครับ เมื่อกี้ผมทดลองเพลงต่อบลูทูธไปให้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องเอฟเฟกต์กันบ้างนะครับ เสียงจะเป็นยังไงครับ ดูนะครับ ผมจะใส่ไปสักครึ่งหนึ่งเนาะ Check one เยอะไป อันนี้เยอะไปนะ Check one ทดสอบ สวัสดีครับ อันนี้ก็เยอะไปอยู่ ประมาณนี้นะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 อันนี้คือเสียงเอฟเฟกต์แท้ที่ได้ยินกันนะครับ ถ้าเป็นเอ็กโคมันจะเป็น ถ้าเสียงเอ็กโคนะครับ มันจะเป็นแบบว่าอย่างนี้นะครับ ฮัลโหล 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 ลากไปยาวๆนะครับ ตอนนี้บางรุ่นยังมีอยู่นะครับเอ็กโค แต่ตอนนี้นะครับ ถ้าให้ดีต้องเป็นเอฟเฟกต์แท้กันหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ราคา 3,590 บาทนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้อย่างเดียวนะครับ แต่ลูกค้าจัดพร้อมชุดลำโพงเลยนะครับ ก็จบกันที่ 6,600 บาทนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ร้านโกโก้มิวสิคนะครับ มีงบประมาณเท่าไหร่ก็ลองมาคุยกันนะครับ มาที่ร้านไม่ซื้อไม่ว่านะครับ ขอให้มาเที่ยวมาเล่นกันก็พอครับผม สวัสดีครับ